สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ เพื่อไทย อาจารย์กฎหมายจุฬาและธรรมศาสตร์ ประสานเสียง ถึงเวลาเอาผิดประยุทธ์ ทำคนตายสถานการณ์แย่ หลักฐานชัด อาจารย์กฎหมายจุฬาธรรมศาสตร์ ประสานเสียง ถึงเวลาเอาผิด ผู้บริหารสูงสุดของรัฐ บริหารสถานการณ์ฉุกเฉินผิดพลาด ทำคนตายสถานการณ์แย่ ชี้หลักฐานชัดแล้ว รองศาสตราจารย์ดร.มุนินทร์ พงศาปาน คณบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โพสต์แสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊กความว่าถึงเวลาที่ศาลต้องสร้างบรรทัดฐานทางกฎหมายในการเอาผิดกับผู้บริหารสูงสุดของรัฐ ในการบริหารจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินที่ผิดพลาด จนก่อให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวงต่อประชาชน การเพิกเฉยไม่ทบทวนผลลัพธ์ของการดำเนินนโยบายที่ผิดพลาด การไม่รับฟังข้อเสนอแนะในการแก้ปัญหาอย่างรอบด้าน และความล่าช้าในการดำเนินการแก้ปัญหา ทั้งที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จ สามารถดำเนินการได้ทันที โดยไม่มีคำอธิบายที่สมเหตุสมผล เป็นพยานหลักฐานที่ชี้ชัดถึงการงดเว้น หน้าที่ที่พึงต้องกระทำ และจงใจที่จะให้ความเสียหายดำรงอยู่ต่อเนื่องไปการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่รัฐในขณะนี้เลยระดับของความประมาทเลินเล่อไปแล้ว ต่อมาแสดงความคิดเห็นอีกว่าในสถานการณ์ปกติต้นเหตุของความล่าช้าอาจมาจากระบบราชการที่ซับซ้อนและไม่มีประสิทธิภาพ แต่ในสถานการณ์ฉุกเฉินที่นักการเมืองรวบอำนาจตามกฎหมายแบบเบ็ดเสร็จเพื่อแก้ปัญหาความล่าช้าและความล้มเหลวทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดหาวัคซีน จัดสรรวัคซีน การจัดการกับผู้ป่วย การเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบไม่อาจโทษใครได้นอกจากความไร้ประสิทธิภาพและขาดความรับผิดชอบของผู้ใช้อำนาจนั้น ขณะที่รองศาสตราจารย์ดร.เอื้ออารี อึ้งจะนิน รองคณบดีคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แชร์โพสต์ของรองศาสตราจารย์ดร.มุนินทร์ พร้อมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า ในฝรั่งเศสปี 1999 อดีตนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสังคม ต้องขึ้นศาลยุติธรรม แห่งสาธารณรัฐ ด้วยข้อหาฆ่าคนตาย และทำให้คนบาดเจ็บโดยไม่เจตนา จากมาตรการตรวจสอบเชื้อ HIV ในการบริจาคโลหิต ไม่ได้ดำเนินการอย่างเร่งด่วน ในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของโรคเอดส์จนทำให้มีผู้เสียชีวิตจากการรับบริจาคโลหิตปนเชื้อ HIV ที่ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบมากกว่า 1,000 คน ในวันแรกของการพิจารณาคดี แม่ของเด็กวัย 5 ขวบที่เสียชีวิตจากการรับบริจาคโลหิตที่มีเชื้อ HIV รายหนึ่ง ตะโกนใส่อดีตผู้บริหารประเทศ3รายนี้ การเพิกเฉยของพวกคุณต่อความเร่งด่วนของโรคเอดส์ไม่ต่างอะไรกับการเพิกเฉยของการมีค่ายกักกันเมื่อปี 1945 คดีนี้เป็นคดีแรกในสาธารณรัฐที่ 5 ของฝรั่งเศส 1958 ที่นักการเมืองเข้าสู่กระบวนการพิจารณาความรับผิดชอบในทางอาญาต่อการบริหารอำนาจหน้าที่ของตน ทั้งนี้มีผู้เข้ามาคอมเมนต์ว่าฟ้องนายกทางไหนได้บ้างครับ จงใจไม่ซื้อวัคซีน mRNA ปล่อยคนไทยตายที่บ้านโดยรองศาสตราจารย์ ดร.เอื้ออารี ยังตอบคำถามที่ว่าไม่ใช่แค่นายก รัฐมนตรี ทีมแพทย์ที่ปรึกษา ข้าราชการที่เกี่ยวข้อง ต้องเอามาชำระความให้หมด พวกคุณไปถึงเจตนาทำคนตายแล้ว ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อรุณี กาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าเมื่อไม่สามารถควบคุมโรคระบาดได้ มีคนเจ็บตายหลายพันคน ใครต้องรับผิดชอบ เมื่อวานถ้าใครได้ติดตามข่าวที่ประธานกรรมการเครือโรงพยาบาลธนบุรี ออกมาเปิดเผยการจัดซื้อวัคซีนไฟเซอร์และโมเดอร์นาที่ยังไม่มีความคืบหน้า จนเกิดกระแสตีแผ่ความจริงในวงกว้างไหมคะ และในท้ายที่สุดเราก็รู้ความจริงใช่ไหมคะว่าใครกันแน่ที่ทำให้การสั่งซื้อวัคซีนทางเลือกล่าช้า ทั้งหมดสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าการบริหารจัดการวัคซีนของรัฐบาลล้มเหลวไร้ประสิทธิภาพ นอกจากจัดหาวัคซีนไม่เพียงพอ ยังเตะถ่วงเอกชนที่จะเข้ามากระจายวัคซีนทางเลือก กระจายให้ประชาชนที่สมัครใจจ่ายเงินด้วยตัวเอง ตอนนี้คนไทยติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีผู้เสียชีวิตที่เกิดจากการติดเชื้อมากกว่า 2,000 คน และจากการฆ่าตัวตายอีกจำนวนมาก พวกท่านเตะถ่วงทำไม สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้สังคมตั้งคำถามว่า รัฐบาลโดยศบค.กำลังก่ออาชญากรรมต่อชีวิตพี่น้องประชาชนหรือไม่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ต้องรับผิดชอบในฐานะผอ.ศบค.หรือไม่ หญิงอยากให้พลเอกประยุทธ์ศึกษากรณีตัวอย่างต่างประเทศ โดยในปี 2542 ชาวฝรั่งเศสได้มีการฟ้องต่อศาลให้เอาผิดอดีตนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในข้อหาฆ่าคนตายและทำให้คนบาดเจ็บจากการรับโลหิตปนเชื้อ HIV กว่า 300 คน แม้นายกรัฐมนตรีและพวกไม่มีเจตนา แต่เป็นเจ้าพนักงานปล่อยปละละเลย ประมาทเลินเล่อ และล้มเหลวในการปฏิบัติหน้าที่ จนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย แม้ในท้ายที่สุดจะมีการต่อสู้คดีจนหลุดพ้นจากข้อกล่าวหา แต่กรณีนี้ทำให้ทั่วโลกได้รู้ว่าผู้นำประเทศที่บริหารราชการผิดพลาด จนทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกดำเนินคดี ไม่แตกต่างจากคดีอุกฉกรรจ์ร้ายแรง และสมควรถูกประณามจากชาวโลกเช่นกันค่ะ จากเคสนี้หญิงได้ปรึกษาหารือในข้อกฎหมายกับเลขาธิการพรรคและประธานฝ่ายกฎหมายพรรคอาจารย์ชูศักดิ์ ศิรินิลว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่พรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคการเมืองของประชาชนจะสามารถดำเนินการเอาผิดได้หรือไม่อย่างไรบ้าง ฝากทุกคนติดตามค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อรุณี กาสยานนท์ โฆษกพรรคเพื่อไทย 3 กรกฎาคม 2564 ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ